สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่จะพาคุณไปพบกับยานยนต์แห่งอนาคต การออกแบบสุดล้ำและเทคโนโลยีการบินที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาในปี 2026 ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดแห่งความเหนือชั้นในด้านสมรรถนะ การดีไซน์และระบบอาวุธที่ครบครันที่สุดเครื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ เครื่องบินขับไล่ลำใหม่นี้เป็นผลผลิตของโครงการที่ใช้เวลาพัฒนามาหลายปี โดยมีเป้าหมายเพื่อให้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการรบในระยะใกล้ระยะไกลหรือการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนสัญญาณ ระบบเรดาร์ล้ำสมัยถูกบรรจุไว้เพื่อให้ตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ความสามารถในการล่องหนได้รับการปรับปรุงให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าทำให้สามารถลดการตรวจจับได้แม้จะบินผ่านพื้นที่ที่มีระบบป้องกันทางอากาศหนาแน่น การออกแบบตัวถังของเครื่องบินรุ่นนี้เน้นไปที่ความคล่องตัวสูงสุด โครงสร้างใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง จึงทำให้เครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่าแมค 2.5 และยังคงประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวในความเร็วต่ำเพื่อการรบในระยะประชิดที่แม่นยำยิ่งกว่าเดิมการจัดวางปีกและครีบหางถูกปรับเปลี่ยนเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการทรงตัว ส่งผลให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการรุกและการตั้งรับ ในด้านระบบขับเคลื่อนเครื่องบินลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นใหม่ที่มีแรงขับสูงมาก สามารถปรับกำลังได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อประหยัดพลังงานในช่วงบินลาดตระเวน แต่ก็สามารถเร่งกำลังเต็มที่ได้ทันทีเมื่อเข้าสู่สถานการณ์การรบจริงเทคโนโลยีการเผาไหม้ที่พัฒนาใหม่ยังทำให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยเพิ่มระยะเวลาปฏิบัติการโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย อีกทั้งยังสามารถรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายขอบเขตการปฏิบัติการในทุกภูมิภาค ระบบอาวุธถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งช่องบรรจุอาวุธภายในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับทางเรดาร์ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้เมื่อจำเป็นอาวุธหลักที่รองรับได้แก่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุดที่มีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นสำหรับโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ และปืนกลอัตโนมัติที่สามารถใช้ได้ในระยะใกล้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเลเซอร์ต้นแบบที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการป้องกันขีปนาวุธศัตรูในอนาคต ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบิน ได้รับการยกระดับด้วยจอแสดงผลแบบ 3 มิติที่ทำให้การอ่านข้อมูลเป็นเรื่องง่ายขึ้น การใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการคำนวณเส้นทางและการเล็งเป้าหมายยังช่วยให้นักบินมีภาระงานที่น้อยลง ทำให้สามารถโฟกัสไปที่การรบและการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งระบบเชื่อมต่อข้อมูลยังสามารถเชื่อมโยงกับเครื่องบินและหน่วยรบอื่น ๆ แบบเรียลไทม์เพื่อสร้างภาพรวมสนามรบที่สมบูรณ์และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นทีม การพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ยังให้ความสำคัญกับการปฏิบัติการในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรบกลางวันหรือกลางคืน การบินในระดับสูงเพื่อสอดแนมหรือการโจมตีในระดับต่ำเพื่อตีทะลุแนวป้องกัน ระบบตรวจจับอินฟราเรดและเรดาร์แบบ AESA ที่ติดตั้งมากับเครื่องบินลำนี้ทำให้สามารถเฝ้าระวังได้ 360 องศาไม่มีมุมบอด และสามารถตรวจจับวัตถุที่มีการปล่อยความร้อนต่ำได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือความสามารถในการควบคุมแบบไร้นักบิน เครื่องบินรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นอากาศยานไร้คนขับได้หากสถานการณ์ต้องการ โดยนักบินสามารถออกจากเครื่องและควบคุมผ่านระบบภาคพื้นหรือเครื่องบินแม่ที่อยู่ห่างออกไป ฟังก์ชันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เครื่องสามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงสูงโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินจริง ด้านการป้องกันตนเองเครื่องบินลำนี้มีระบบแจ้งเตือนภัยจากเรดาร์และขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทำงานร่วมกับระบบต้านการรบกวนสัญญาณอัตโนมัติและระบบปล่อยใยสับหรือ flare เพื่อลวงเป้าหมายของขีปนาวุธศัตรู และยังมีระบบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายความแม่นยำของเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้ ในเชิงการปฏิบัติภารกิจเครื่องบินขับไล่ปี 2026 ของสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบให้รองรับทั้งการรบเชิงรุกและเชิงรับ สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ตั้งแต่การสกัดกั้นเครื่องบินศัตรู การโจมตีฐานที่มั่น และระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ไปจนถึงการสอดแนมและเก็บข้อมูลสำคัญ เพื่อส่งต่อให้กับกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เมื่อพิจารณาถึงการเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้านี้ รุ่นใหม่นี้ถือว่าก้าวกระโดดไปอีกขั้น ทั้งในด้านการลดการตรวจจับความเร็ว ความคล่องตัว และความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่เรียกว่า Network Centric Warfare จุดแข็งเหล่านี้ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่คือศูนย์กลางการบัญชาการที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีการพัฒนาต่อยอดให้รองรับอาวุธพลังงานตรง เช่นเลเซอร์ที่มีพลังทำลายสูงขึ้น หรือระบบป้องกันไฮเปอร์โซนิกที่ใช้ตรวจจับและทำลายขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งจะทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ แต่ยังสามารถรองรับการอัปเกรดเพื่ออนาคตอีกหลายสิบปี สรุปแล้วเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากสหรัฐอเมริกา ในปี 2026 คือตัวแทนแห่งอนาคตขององค์การรบทางอากาศ ด้วยความล้ำสมัยของระบบอาวุธเทคโนโลยีการล่องหนการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่าย และความสามารถในการปฏิบัติการแบบไร้นักบิน เครื่องบินรุ่นนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารที่ก้าวล้ำไปอีกระดับ และยังเป็นเครื่องยืนยันว่าการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารระหว่างชาติมหาอำนาจจะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากเพื่อนๆชอบการรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคตเครื่องบินรบสุดล้ำหรือยานพาหนะในรูปแบบต่างๆ อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตครั้งต่อไปครับ